แกะเส้นจากภาพจริง EP 18 วันนี้มาวาดเปลือกหอยกันค่ะ วันนี้ใช้บัตรนี้นะ มาเริ่มวิเคราะห์โครงสร้างจริงกันก่อนเลยค่ะ เปลือกหอยประกอบไปด้วยรูปทรงอะไรบ้าง ด้านบนเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ด้านล่างตรงส่วนโค้งเนี่ยประกอบไปด้วยวงรีนะคะ ตรงไหนที่เป็นส่วนโค้งมากขึ้นอยากให้โค้งละมุนมากขึ้นให้เราเติมวงรีเข้าไปแบบนี้ค่ะ ทุกๆมุมเลย แล้วลองวาดเส้นอ้อมวงรีทุกมุมที่เราวาดเอาไว้เลยค่ะ ก็จะได้เส้นจริงที่มีมุมที่โค้งมนแบบนี้เลยนะคะ มาลองวาดจริงกัน วาดสามเหลี่ยมขึ้นมา1อัน วาดวงรีด้านล่างค่ะ เป็นโค้ง slope ของเปลือกหอยนะ จากนั้นใส่วงรีเล็กๆตรงส่วนที่เราอยากให้มีความโค้งมนมากขึ้นค่ะ ก็วาดวงรีลงไปก่อน แล้วค่อยตัดเส้นอ้อมวงรีทุกวงเลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้เปลือกหอยแบบง่ายๆ เราจะลองระบายสีกันดูนะ รอบนี้มินจะระบายสีแบบไม่ตัดเส้นนะคะ เราก็จะถมสีลงไปเป็นตัวรูปทรงหลักก่อนเลยค่ะ บัดนี้เขาจะมีความโปร่งนิดๆค่ะ มี texture ตรงขอบๆ มีความขรุขระแบบ art ๆนะ เห็นไหม ถ้าอยากได้สีที่ทึบเราต้องระบายซ้ำหลายรอบนิดนึงนะคะ ตรงไหนที่ไม่อยากให้ขอบดูขรุขระให้ปรับบัตรเล็กๆนะคะ แล้วเก็บรายละเอียดตรงขอบให้มีความเรียบมากขึ้นค่ะ มาลงสีกัน นี่มินให้ดูค่ะ เวลาเราปรับบัตรเล็กๆเขาจะมี texture ประมาณนี้ค่ะ เมื่อปรับบัตรใหญ่ขึ้น texture เขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ วาดเป็นเส้นโค้งแบบนี้เป็นชั้นๆไปก่อนค่ะ เรียงลำดับนะคะ ด้านบนจะเป็นเส้นเล็กและด้านล่างก็จะใหญ่ขึ้นนะ ค่อยๆเพิ่มเลเวลของสีค่ะ มีจะระบายสีอ่อนและระบายสีเข้มทับลงไปนะคะ ลองระบายสีแบบที่ไม่ดูดสีจากภาพจริงดูนะคะ จิ้มสีมาระบายดูว่าใกล้เคียงกับรูปภาพที่เราวาดหรือเปล่านะ ช่วยให้เราสามารถสังเกตสีได้เก่งขึ้นด้วยนะ บัตรนี้สามารถใช้ได้อีกวิธีหนึ่งคือการตะแคงค่ะ แล้วก็ระบายเบาๆจะได้พื้นผิวอีกแบบนึงออกมาตามในคลิปนี้เลยนะ จากนั้นขีดเส้นแนวตั้งค่ะ เป็นลายของตัวหอยนะ ดูที่รูปจริงของตัวหอยค่ะ เขามีเส้นเป็นเส้นๆๆๆบางๆนะ มีจะใช้สีขาวรอบแรกค่ะ แล้วใช้สีน้ำตาลอ่อนๆค่ะ ระบายทับรอบที่2ค่ะ แล้วก็ลบส่วนเกินออกค่ะ ตัวเส้นเขาจะมีความคัดขาดนิดนึงนะ ออกมาสวยงามมากๆเลย ปรับจางเลยค่ะ ให้ลายดูอ่อนๆนะ แล้วก็เติมขอบด้วยค่ะ เติมขอบก็จะช่วยให้ดูมีความชัดเจนเรื่องขอบเขตมากขึ้นนะคะ เท่านี้เราก็จะได้เปลือกหอยแบบง่ายง่ายบัดนี้ระบายง่ายน่ารัก ลองไประบายกันดูค่ะ ให้การวาดรูปเป็นเรื่องง่ายเพราะ
Moccameenn จะวาดรูปง่ายๆ